เส้นทางบุญกับโหรพลิกชีวิตครั้งที่ สี่ ใครจะเป็น ยี่สิบห้า ท่านผู้โชคดี ที่จะได้ร่วมเดินทางไปประเทศพม่า สาม วัน สอง คืน พักฟรี กินฟรี ดูดวงฟรี วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากอง เจดีย์ล้ำค่าที่ประดับด้วยทองคำแท้ และถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่ามีความเก่าแก่และสูงที่สุดในโลก เทพทันใจ เทพศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่า ที่เชื่อว่าเมื่ออธิษฐานสิ่งใดแล้วจะสมปรารถนาทุกประการ พระธาตุอินแขวน มหัศจรรย์หินสีทอง พักค้างคืนดินแดนสวรรค์บนพื้นดิน พร้อมเปลี่ยนชีวิตเสริมบารมีกับการสวดมนต์ประกอบพิธีกรรม ฟรีตลอดเส้นทาง พร้อมรับของรางวัลต่างๆ อีกมากมาย จับแจกทุกสัปดาห์จากผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท กติกาง่ายๆ เพียงคุณซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆ ในรายการโหรพลิกชีวิต จากนั้นตัดชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร วันที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ และช่องทางการรับชม ส่งกลับมายังที่อยู่บริษัทพลิกชีวิต พร้อมกับคูปองที่คุณได้รับ เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดี ที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับเรา และลุ้นของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางอย่างเป็นทางการ ผลิตภัณฑ์บีเบอรี่ ผลิตภัณฑ์ดีออร่า ผลิตภัณฑ์สลินเอ็กซ์เพรส ผลิตภัณฑ์ Secrets Begin ผลิตภัณฑ์โอไวผลิตภัณฑ์ไตรราจีน่า ผลิตภัณฑ์คอลลาเจน คิว เท็น พลัส ผลิตภัณฑ์พาสเบอรี่ และผลิตภัณฑ์หลินจือมิน ซื้อมากส่งมาก มีสิทธิ์ก่อนใคร